สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Metasoccer ครับ ซึ่งอยู่ใน chain ของ Polygon นะ คุณอาจจะเคยเล่นเกมที่คุณเป็น manager หรือผู้จัดการทีมบริหารทีมฟุตบอลใช่ไหมครับ แต่เกมนี้จะทำให้คุณเป็นมากกว่านั้นครับ คือคุณสามารถเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลได้ทีมหนึ่งเลยฮะ <laughs> รายละเอียด detail ของเกมนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉย ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอนเรื่องการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยต่างๆครับ ใครสนใจก็สามารถดูได้ในคลิปรายละเอียดเรื่องระบบสมาชิกครับ Metasoccer ครับทำให้ผมนึกถึงเกมในสมัยก่อนอย่าง เอฟ เอ็ม Football Manager หรือว่า ซี เอ็ม นะ เกมนี้เป็นเหมือนกันครับ ให้คุณบริหารทีมฟุตบอลของคุณได้และเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเลย โดยส่วนที่คุณสามารถเป็นเจ้าของครับ อันดับแรกก็คือ Scout หรือว่าแมวมองภายในทีมครับ และ asset ต่างๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเตะภายในทีม ที่แมวมองคุณจะไปสรรหามานั่นเองครับ ลักษณะของเกมเป็น Play to Earn ครับ เพราะอยู่ในโลกของ Blockchain ในโลกของ Nft ใช่ไหมครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนมาเป็นเหรียญภายในเกมครับ โดยเหรียญของเกมนี้ก็คือ เอ็ม เอส ยู ครับ สิ่งที่คุณจะไปแข่งขันได้ในระบบของเกมนี้นะ ถ้าแยกเป็นเกมเหมือนเกมอื่นๆ ก็คือ PVE PVP ครับ PVE ของเกมนี้ก็คือการที่ไปแข่งขันแบบ Friendly Match แข่งขันกระชับมิตรเนาะ แล้วก็จะได้รางวัลมาเป็นเหรียญในเกมครับ ถ้าเกิดว่าเป็น PVP คือการแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่น คือการไต่ลีกเหมือนฟุตบอลในปัจจุบันครับ ถ้าคุณแข่งขันเสร็จ ชนะได้แต้ม คุณก็ได้เงินด้วยครับ ถ้าคุณเสมออ่ะเงินรางวัลก็จะหารกันไปครับ เมื่อจบซีซั่นหนึ่งในระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนครับ ถ้าใครที่ได้อันดับสูงๆ มีสิทธิ์เลื่อนชั้นในลีกที่สูงขึ้นครับ รวมไปถึงรับรางวัลประจำซีซั่นไปด้วยฮะ มาดูส่วนของ roadmap ตัวเกมนี้ครับ ในช่วงนี้เดือนธันวาคม quarter ที่ สี่ นะ เตรียมตัวที่จะขายเหรียญของเขาครับ เหรียญ เอ็ม เอส ยู ในช่วงเดือนนี้แหละครับ บน chain ของ Polygon แต่ส่วนของตัวละครตัว Scout เขาขายหมดเรียบร้อยนะครับ แต่ใน quarter ที่ หนึ่ง quarter ที่ สอง ต้นปีหน้าครับ เขาเตรียมจะขายกันอีกรอบนะฮะ รวมไปถึงระบบต่างๆ ระบบ gameplay ที่จะไป training การฝึกฝนตัวละครหรือนักเตะของคุณครับ รวมไปถึงการเริ่มต้นเล่นเกมแบบ PVE หรือว่า Friendly Match แมตช์กระชับมิตรนะครับ ก็จะมีการเปิดให้เล่นครับ และระบบต่างๆก็จะเปิดมากขึ้นครับ ใน quarter ที่ สาม quarter ที่ สี่ ครับ ระบบการปล่อยยืมนักเตะ หรือคุณสามารถไปยืมนักเตะจากทีมอื่นๆได้ครับ รวมไปถึงระบบ land ของเกมนี้ก็คือโหมดของ Stadium ที่ยังไม่ประกาศนะว่าจะออกมาเมื่อไหร่ครับ ส่วนของ Investor แล้วก็ Partner ตัวเกมนี้ก็มีค่อนข้างพอสมควรนะฮะ และทางทีมผู้พัฒนาก็เปิดหน้าเปิดตาจริงกันทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นสัญชาติฝั่งทางยุโรปนะ เขามีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนเกมอยู่ประมาณ หก ปีนะครับ ซึ่งสตูดิโอเกมเนี่ยก็อยู่ในบาร์เซโลนาแหละฮะ เรียกว่ามีประสบการณ์ในการทำเกมมาบางส่วน และเกมก็เป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนั่นเองครับ ผมพาคุณมาดูในส่วนของโทเค็นแล้วกันนะครับโทเค็น เอ็ม เอส ยู นะ ในเว็บไซต์เขามี contact ขึ้นด้านบนนะครับ โอ เอ็กซ์ อี แปดสามเจ็ดเจ็ด นะครับ ใครที่จะไปซื้อนี่เหลือเวลา สอง วันนะครับ ที่เขาจะปลดตัวเหรียญออกมาครับ ก็เป็นประมาณวันที่ สิบหก ในช่วงตอนค่ำๆนะฮะ แล้วก็ราคาเปิดตัว ศูนย์จุดศูนย์สาม ยู เอส ดอลลาร์ครับ ใครสนใจวันที่ สิบหก ธันวาคม ก็ลองไปจับตาดีๆ แต่เกมนี้เหรียญย้ำกันอีกทีอยู่ในเชนของ Polygon นะครับ แล้วก็ตัวของ Scout ที่เขาเปิดขาย ขายหมดเรียบร้อยครับขายหมดเรียบร้อยนะ รอกันอีกทีในช่วงเดือนมกราคมที่เขาอาจจะมาเปิดขายอีกทีนะครับ Twitter ของเกมนี้ครับ เข้าร่วมตั้งแต่เดือนสิงหาคมกลางปีเลยนะ ผู้ติดตามสูงถึง แปดหมื่นเก้าพัน คนครับ ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมในตัวของ Twitter นะครับ รวมไปถึงการแจกของรางวัล Giveaway ด้วย เพิ่งประกาศไปเมื่อวานวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเองนะครับ ใครสนใจของแจกฟรีนะฮะ ไป Follow ติดตาม Twitter ของเขา Retweet กดไลค์ กดแท็กเพื่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปร่วมในกลุ่ม Telegram จอยในกลุ่ม Discord นะครับ เขาจะทำการจับฉลากผู้โชคดี สิบ รางวัลนะครับ เพื่อแจกเหรียญ เอ็ม เอส ยู เขารวมมูลค่า หนึ่งหมื่น เอ็ม เอส ยู ครับ และทางกลุ่ม Telegram ก็มีผู้ติดตามสูงถึง สี่หมื่นเก้าพัน คนครับ เอาละฮะ ไปดูรายละเอียดใน White Paper ของเขากันดีกว่าครับ White Paper ของตัวเกมนะครับ ยังเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดแปดจุดห้า นะ เขาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับ Asset หรือทรัพย์สินของเกมที่เป็น Nft นะครับ จะแบ่งเป็น สอง หมวดใหญ่ๆในช่วงแรกก็คือตัว Scout ครับ หรือแมวมอง กับตัวที่สอง คือ Player หรือนักเตะครับ โดย หนึ่ง ปีของ Meta Soccer เนี่ยจะเทียบเท่ากับ หนึ่ง เดือนในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นฮะ เมื่อตัวผู้เล่นหรือตัว Scout คุณเข้ามาคุณคำนวณวันเวลาดีๆนะ เพราะว่าจะมีอายุของตัวละครอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้นด้วยตัว Scout ครับ หรือตัวแมวมองนะ เมื่อคุณหาแมวมองมาได้ ไม่ว่าจะเป็นจากการซื้อขายในตลาด การที่คุณไปเปิดกล่องกาชาปองมาเองนะฮะ ก็จะมีส่วนของ skill ส่วนต่างๆด้วยนะครับ แต่เริ่มต้นนี่ตัว Scout หรือแมวมองคุณจะเริ่มที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับ ทางเกมมันจะเขาจะสุ่มมาให้นะ และอย่าลืมจะไป maximum อยู่ที่อายุ หกสิบห้า ครับ หกสิบห้า เนอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสุ่มได้ตัวอายุ สามสิบ ครับ คุณจะมีเวลาอีก สามสิบห้า เดือน หรือราวๆ สาม ปีครับ ที่จะใช้งานตัว Scout หรือแมวมองคนนั้นครับ ในส่วนของแมวมองผมพามาดูในภาพนี้ดีกว่าครับ ฝั่งซ้ายสุดทางด้านล่างนะก็คือ knowledge ความรู้ของแมวมองที่คนนั้นมีครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังป้องกัน พลังการโจมตีหรือพลังในเกมบุกของทีมฟุตบอลครับ แล้วก็การ train ผู้รักษาประตูครับ และส่วนอื่นเพิ่มเติมก็คือ physical ในการที่จะ train ความแข็งแกร่งของนักเตะของคุณครับ แล้วก็ mental เรื่องราวของสภาพจิตใจครับ อีก สอง ส่วนครับ ส่วนตรงกลางและส่วนฝั่งขวา ตรงกลางนี่คือความเป็น expert ความที่เขาเก่งในด้านไหนนะฮะ ในตัวของแมวมองคุณและฝั่งขวาครับ คือส่วนที่จะสามารถพัฒนาการเรียนรู้และการ mentor หรือความเป็นพี่เลี้ยงที่คุณจะไปหาแมวมองคนอื่นมาอยู่ในสังกัดของคุณครับ โดยส่วนของ learning และก็ mentoring เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ learning ครับ เมื่อคุณเข้ามาเป็นอายุน้อยๆ learning skill อัตราการเรียนรู้เนี่ยจะสูงมากครับ เริ่มเมื่ออายุมากขึ้นไปเรื่อยๆ curve นี้จะตกลงเรื่อยๆครับ เหมือนกราฟฝั่งซ้ายนี้เนาะ แต่ส่วนของ mentor ครับ ความเป็นพี่เลี้ยงที่จะสอนคนใหม่ scout คนใหม่ แมวมองคนใหม่เข้ามาในทีมครับ มันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุงานฮะ และส่วนของ mentoring ตัวที่เป็นพี่เลี้ยงนี่เองครับ ที่มันเหมือนระบบการ breeding ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนของนักเตะครับ หลังจากคุณส่งแมวมองไปหานักเตะมาแล้วเนี่ย นักเตะที่ได้ในตำแหน่งนั้นนี่ฝั่งมุมบนด้านซ้ายนะ over skill ครับ คือคะแนนหรือค่า status ของนักเตะคนนั้นๆครับ และมีโอกาส potential skill ที่จะพัฒนาไปถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเอ็ด ครับ มีส่วนของตำแหน่งคือตำแหน่งที่นักเตะคนนี้ถนัดในการเล่นนะครับ มีส่วนของอายุเนาะแล้วก็น้ำหนักส่วนสูงเลย ทางด้านล่างครับก็คือ skill ของนักเตะคนนี้ครับ ความสามารถในการบุก ความสามารถในการตั้งรับเท่าไหร่ครับ รวมไปถึงค่าพลัง ค่าความแข็งแรงของร่างกายด้วยครับ ในส่วนของ Personal ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เขาจะมีส่วนของ Condition อันนี้คืออัตราความเหนื่อยล้านั่นเองครับ ยิ่งคุณไปแข่งแบบ PVE หรือลงลีกบ่อยๆ ติดกันเรื่อยๆครับ ค่า Condition ความเหนื่อยล้าก็จะลดลงครับ หมายความว่าถ้าส่วนนี้ลดน้อยลงมากเกินไปครับ คุณจะไม่สามารถนำนักเตะไปแข่งได้ หรืออาจจะเสี่ยงกับโอกาสเกิดการบาดเจ็บนั่นเองครับ ในส่วนของ moral บรรทัดที่สองนะครับ คือสภาพจิตใจ ถ้าเกิดทีมของคุณชนะติดต่อกันเรื่อยๆครับ moral จะสูงขึ้น ตัวนี้ก็คือ very high very happy นะ แต่ถ้าคุณแพ้ติดต่อกันแน่นอนครับ moral สภาพจิตใจก็จะย่ำแย่ลงครับ และค่า skill ต่างๆครับ หรือ potential ต่างๆ ก็ตามสภาพจริงเลย เหมือนในสนามจริง เหมือนนักเตะของจริงนะครับ เมื่อคุณหานักเตะมาได้ครับ เขาจะสตาร์ทที่ประมาณ สิบเก้า ปีนะ อายุ สิบเก้า นะครับ และก็จะไป retire หรือว่าปลดเกษียณตอนอายุราวๆ สามสิบแปด ปีครับ แต่ในแต่ละตำแหน่งก็จะมีจุด peak ที่แตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดคุณได้นักเตะมาใหม่ๆ คุณ train skill มากขึ้นเรื่อยๆครับ นักเตะเขาจะ peak ตามตารางนี้เลยนะ ตามช่วงอายุที่เขากำหนดครับ และหลังจากนั้นครับ ความสามารถหรือ skill ต่างๆ ก็จะถดถอยลงไปฮะ ส่วนของระบบ stadium ของสนามแข่งหรือระบบ land ของเกมอื่นๆครับ ในตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อสนามแข่งหรือ stadium มานะครับ สิ่งที่คุณจะได้ผลตอบแทนมาแน่นอนครับ คือมูลค่าค่าตั๋วที่มีคนเข้าไปดูการแข่งขันของคุณครับ ทีนี้เรามาดูในรูปแบบ gameplay ของตัวเกมบ้างครับ หลังจากที่เราไปเรียนรู้เรื่องระบบ Nft ส่วนประกอบต่างๆของตัวเกมแล้วนะ การที่คุณจะเข้าไปเริ่มต้นเล่นเกมนี้ครับ อย่างที่ผมบอกเลยคุณจะเปรียบเหมือนเจ้าของสโมสรครับ เป็นเจ้าของสโมสรเนาะ ซึ่งคุณจะต้องจัดหาทางทีม scout ของคุณ ทีมนักเตะของคุณครับ เพื่อมาลงแข่งฮะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนคุณควบตำแหน่ง manager หรือผู้จัดการทีมไปในตัวด้วยครับ ในการที่จะไปพัฒนา skill หรือ training ให้นักเตะของคุณเก่งมากขึ้นครับ รวมไปถึงนำ scout ของคุณไปหา scout คนใหม่ๆ มาหานักเตะอีกทีหนึ่งครับ ในอนาคตครับ อนาคตนะ ทางตัวเกมจะเปิดในระบบ Scholarship ครับ คุณสามารถจัดการทีมได้อย่างเดียว เป็นเจ้าของได้อย่างเดียว และหา Scholar มาจัดทีมหรือเป็น manager ของคุณครับ หมายความว่ามันจะเติมเต็มในระบบของฟุตบอลมากขึ้นนั่นเองครับ หลักในการเริ่มต้นเล่นเกมนะครับ หลังจากคุณได้ scout ของคุณมาแล้วอ่าถ้ามี scout หนึ่งคนนะ คุณจะจัดส่งแมวมองของคุณไปจัดหานักเตะครับ ถ้าเกิดว่าความรู้นี่ knowledge ของคุณนะ เท่ากับหนึ่งถึงสี่สิบเก้า ครับ คุณสามารถที่จะเจอนักเตะได้ หก คนครับ หก คนเนาะ แต่โอกาสที่จะเจอนักเตะที่มี potential หรือ skill มากกว่า แปดสิบห้า ขึ้นไปมีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และค่าใช้จ่ายในการส่ง scout ไปอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ็ม เอส ยู ครับ และแน่นอนครับ ถ้าค่า knowledge ของคุณสูงมากขึ้นอ่ะอย่าง เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า นะ ผู้เล่นที่คุณจะหาได้มีแค่คนเดียวครับ และโอกาสที่ได้ potential มากกว่า แปดสิบห้า คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ค่าใช้จ่ายจะสูงตามเหมือนการจ้าง scout มือเจ๋งๆนะไปหานักเตะที่เป็นเพชรในตมครับ ค่าใช้จ่าย เอ็ม เอส ยู อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ครับ ในระบบของ mentoring หรือการแนะแนวแนะนำนะ การสอนน้องใหม่นั่นเองครับ ถ้าหากคุณมี scout ของคุณอย่างน้อย สอง คน อย่างน้อย สอง คนนะ และจะหา scout คนใหม่ครับ สามารถทำได้นะครับ ก็เหมือนการ breeding ในเกมอื่นๆแหละครับ แต่ maximum ในการที่จะหาครับ ในแต่ละ scout maximum สูงสุดได้แค่ ห้า ครั้งครับ และก็จะมีค่าใช้จ่ายตามตารางนี้เลยนะ การเซ็นสัญญา transfer หรือว่าตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับ คุณสามารถซื้อขาย Nft ของคุณได้ทั้งหมดทั้งมวลเลย ในตลาดกลางของระบบตัวเกมครับ ทั้งการ fix ราคานะ รวมไปถึงการประมูลด้วยครับ รูปแบบของการเล่นครับ ลักษณะแบบนี้มันจะคล้ายๆกับ ซี เอ็ม ในยุคก่อนเนอะเราจะไม่เห็นตัวนักเตะลงไปวิ่งนะครับ แต่จะเป็นเห็นไอ้ตัวกลมๆเนี่ยแหละ แล้วก็ใช้จินตนาการกันนะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ การแข่งขันอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปครับทำได้ สอง ส่วนก็คือ PVE ในระบบของ Friendly Match ครับ แต่เมื่อคุณไปแข่งจำได้ใช่ไหมฮะ นักเตะของคุณก็จะมีความเหนื่อยล้าด้วยครับ condition คุณก็จะลดลงครับ แต่ถ้าคุณเข้าไปสู่ใน PVP Mode การชิงชัยในลีกของเกมแล้วครับ ตัวเกมจะแบ่งเป็น สี่ ลีกนะ ยุโรป อเมริกา เอเชีย แล้วก็แอฟริกาครับ โดยในแต่ละลีกก็จะมีจำนวนทีมอยู่ สิบสี่ ทีมครับ หมายความว่าคุณจะต้องแข่งทั้งหมดเย่าเยือน ยี่สิบหก แมตช์ครับ ยี่สิบหก วัน หนึ่ง วัน หนึ่ง แมตช์นะ เมื่อจบ หนึ่ง เดือนในชีวิตจริงครับ มันจะเทียบเท่ากับโลกตัวเกมก็คือ หนึ่ง ปีครับ สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาจากระบบตัวเกมในอนาคตนะครับ ปัจจุบันเรายังไม่เห็นระบบของการจ่ายเงินค่าจ้างนักเตะนะ ยังไม่มีนะครับ แต่อนาคตมีแน่ๆ <laughs> มีแน่ๆนะ หมายความว่ายิ่งคุณมีนักเตะมากเท่าไหร่ครับ คุณจะต้องจ่ายค่าจ้างสูงมากขึ้นครับ แต่เขาจะมาพร้อมกับระบบทีม sponsorship ครับ เขาจะมีอัตราการอัดฉีดให้คุณนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับเงินเพิ่มเติมมากขึ้น ถ้าคุณยิ่งเลื่อนขั้นสูงขึ้นครับ เหรียญของตัวเกมคุณสามารถมาเอา Contract ใน White Paper เขาได้เหมือนกันนะ ซึ่งตัวนี้อยู่ใน chain ของ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ chain ของ Polygon ละแล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยมี Total Supply อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญนะครับ แต่จะมี Initial อยู่แค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นมาสรุปกันอีกทีนะครับ ฟังก์ชัน Play to Earn ที่คุณจะทำเงินได้จากเกม Meta Soccer มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือการชนะในการแข่งขันนั้นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบลีก การแข่งขันแบบ Friendly Match ก็ได้นะฮะ การจบตำแหน่งสูงๆครับในการจบลีกจบฤดูกาลเนอะซึ่งฤดูกาลจะมีทุกๆหนึ่งเดือนนะครับการขายผู้เล่นนะการให้ยืมปล่อยยืมปล่อยเช่าผู้เล่นนะครับ รวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นที่อาจจะมีจากการขายในอนาคตครับเนาะอย่างเช่นในปัจจุบันนะนักเตะที่มีการขายและติดค่าคอมมิชชั่นการขายต่อไปด้วยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ต่อมานะครับ การขายหรือปล่อยตัว scout ออกไปครับ รวมไปถึงการได้รับ sponsorship ที่จะมีเพิ่มเติมขึ้นในอนาคตครับ การให้เช่า land หรือ stadium สนามแข่งขันของคุณสามารถให้เช่านะ หรือจะขายเลยก็ได้ครับ รวมไปถึงการขายตั๋วจากผู้ชมที่เข้ามาชมในสนามแข่งขันครับ และผมพามาดูตัว roadmap ใน white paper เขาอีกทีหนึ่งนะ ตัวเกม PVE ใน roadmap เขาเขียนไว้ว่าจะมาในช่วงเดือนมีนาคมนะ ก็ quarter ที่หนึ่ง quarter ที่สอง ตามที่เขาประกาศในหน้าเว็บไซต์ครับ ใครสนใจเกมนี้ก็ติดตามอัปเดตกันอีกที ย้ำเตือนอีกทีนะครับ ว่าตัวเกมอยู่ใน chain ของ Polygon ครับ แต่ระบบฟังก์ชันของเกมน่าสนใจครับ Developer เปิดหน้าเปิดตาเรียบร้อยครับ มีประสบการณ์ในด้านการทำเกมฟุตบอลมาก่อนด้วยครับ และใครที่สนใจตัวเกมใกล้จะขายเหรียญแล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ